หนในสิโรคร้ายที่กำลังคุกคามชีวิตคนไทยอยู่ในปัจจุบันปี2543พบว่ากว่า177ล้านคนทั่วโลกต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคนี้หนึ่งในสิบของคนไทยไวัย35ปีขึ้นไปตรวจพบว่าเป็นโรคนี้และคุณก็อาจเป็นหนึ่งในนั้นได้โดยไม่รู้ตัวโรคเบาหวาน เป็นโรคที่หลายคนคิดว่าเป็นโรคไกลตัวหรือถ่ายทอดทางพันธุกรรมแต่คุณอันไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วโรคนี้ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดโรคเบาหวานคือกลุ่มอาการผิดปกติจากร่างกายที่ไม่สามารถใช้น้ำตาลได้ตามปกติเพราะขาดฮอร์โมนเนื่องจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือผลิตมาใช้ไม่ได้ ทำให้มีน้ำตาลอยู่ในกระแสะเลือดในระดับสูงเป็นเวลานานทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนทั้งเฉียบพลันและเรื้อรังได้มากมายเช่นในกรณีเรื้อรังจะทำให้หลอดเลือดเสื่อมและเสียหายจนทำลายอวัยวะปลายทางที่สำคัญได้ไม่ว่าจะเป็นไตทำให้เกิดโรคไตาวายเรื้อรังตาทำให้เส้นเลือดฝอยในตาทุกทำลายตาบอดถาวนได้ สมองทำให้เส้นเลือดในสมองติดตันเป็นโรคอัมาพาตและหัวใจเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเป็นต้นโดยเฉพาะในปัจจุบันที่ลักษณะการบริโภคเต็มไปด้วยน้ำตาลโดยตรงและอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วได้น้ำตาลมากมายยิ่งทำให้คนเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานสูงมาก ต้องขออนุญ,ญาตแนะนําท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับท่านรองศาสตราจารย์ดรไผ่ปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับและท่านาศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยาจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสาเหตุของโรคเบาหวานเกิดจากอะไรครับอาจารย์อภัยครับร่างกายหลังอินซูลินได้น้อยลงครับหรือ บา,บางรายถ้าเป็นเบาหวานประเภทแรกก็คือไม่สามารถหลั่งอินซูลินได้เลยนะอันนี้มันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองซึ่งภูมิไปโจมตีตับอ่อนทําให้ตับอ่อนเนี่ยมันตายไปแล้วก็เซลล์ของตับอ่อนตายก็หลั่งอินซูลินไม่ได้รหรือถ้าโจมตียังไม่มากมันหลั่งอินซูลินน้อยอมไม่เพียงพอสําหรับที่จะนําน้ําตาลเข้าสู่เลือดนะฮะหรือในบางรายก็เกิดภาวะที่ดื้อต่ออินซูลิน นั่นก็คืออินซูลินไม่สามารถมันหลังได้แต่ไม่สามารถนําน้ําตาลเข้าสู่เลือดได้เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือทําให้ระดับน้ําตาลในเลือดสูงขึ้นซึ่งซึ่งการรักษาปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นได้ยินก็คืออินซูลิน<อ>ยาลดน้ําตาล คือมียามียาที่ใช้รับประทานด้วยนะคะคอย่างบางคนที่พบว่าตับอ่อนยังดีอยู่สามารถที่จะหลังอินซูลินได้เขาก็จะมียากระตุ้นการหลังอินซูลินออกมารหรือบางรายที่เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเขาก็จะมียาที่ไปลดการดื้อต่ออินซูลินสอนให้มันเชื่อฟังแต่เป็นแล้วต้องกินยาไปตลอดก็ต้องกินไปตลอดแต่ว่ายังไงก็ตามการที่กินยาพวกนี้บ่อยๆเนี่ยผลที่ตามมาก็อย่างว่า มันจะไปมีผลที่ไต oh, ถ้าไตา oh. เริ่มเสื่อมยาก็ทานไม่ได้แล้วมันก็ต้องฉีดอินซูลินให้สิ่งที่เขาแนะนำคนเป็นเบาหวานก็คืออันแรกจะต้องพยายามควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้ร,รวมทั้งควบคุมระดับของฮิโมโกลบินเอ c ไม่ให้มันเกินเจ็ดควบคุมความดันแล้วก็ยังจะต้องควบคุมระดับไขมัน โดยเฉพาะตัวร้ายคือ L D L ไม่ให้เกินร้อยสาโอ้โหเป็นเรื่องที่เรื่องของภูมิคุ้มกันครับกรณีก็คือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอย่างที่อาจารย์พูดถึงแพ้ภูมิตัวเองแพ้ภูมิตัวเองนะครับทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วคณะนักวิจัยของเราก็ได้ใช้สารสกัดจากมะคุรงดำตัวเลี้งฝรั่งว่าบบกเนี่ยแล้วก็ทําให้เมล็ดขาวทํางานอย่างสมดุลนะครับเมล็ดขาวที่เราไปทํางานด้วยก็คือ T S 1 T S 2 T S 1 1และ T Regulator เมื่อร่างกายสร้างภูมิคกันที่สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองทําให้เม็ดเลือดขาวที่หลังสารเยอะเกินไปจนเกิดเกิดอาการเบาหวานเนี่ยให้มันหลังสารลงสู่ภาวะปกติผู้ที่เป็นเบาหวานสารที่หลังเยอะเกินไปนะค,คือเทนเบลฟาอินเทอร์วลแกมมาจะเป็นตัวที่ทําลายตับอ่อนทําให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยมันน้อยลงขณะเดียวกันก็ยังทําให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยครับ ก็เป็นทั้งเบาหวานประเภทที่หและประเภทที่2นะครับแล้วนอกจากนี้ไม่เลิดขาวก็ยังหลั่งสารอินทุคินสิมากเกินไปด้วยอินทุคินสิก็เป็นสารที่ทําให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้นซึ่งเป็นอาการหนึ่งของเบาหวานนะครับแคปซูลที่คณนะนักวิจัยของเราได้ทาํามาเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งสารที่หลั่งออกมาจากคนที่กินแคปซูลแป้งมาตรฐานจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับคนที่กินแคปซูลของเรานะครับที่ทําขึ้นถ้าหากไม่มีริมีเดตอะไรเลยมันก็ควรจะหลั่งสารเท่ากันอ แต่ปรากฏว่าในวันที่15เราก็จะพบว่ามันเหลือ35%ในตัวแรกแล้วก็เหลือ65%ในตัวที่2และเหลือ50%ในตัวที่3ามผลสารที่เป็นปัญหาในการทําให้เกิดโรคเบาหวานประเภทที่1ประเภทที่ 2, 2มันลดลงอาการเบาหวานก็ย่อมจะดีขึ้นนั่นเองนะครับการที่เราทําให้สารทั้ง3ลดลงเบาหวานทั้งสองประเภทก็ดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นแล้วข้อมูลอ้างอิงที่นักวิจัยเขาสรุปกันมาแล้วว่าสารทั้ง3ตัวเมื่อลดลงเราก็จะถาม ลดอาการเบาหวานได้งานวิจัยอื่นเขาบอกแล้วว่าถ้าง,งานวิจัยสามสารตัวนี้ลดลงเบาหวานไม่ต้องดีขึ้นคือทั่วโลกเขาก็พูดกันถือเป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ผูิคุ้มกันวิทยาทั่วโลกครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับคุณสมบูรณ์ชมแสงแก้วนะครับปีส3ครับเป็นเป็นปี43นะครับแล้วก็รับประทาน,น,ทานยาเบาหวานชนิดเม็ดควบคุมอาการมาตลอดนะครับครับปี50 ก็น้ำตาลขึ้นไปอีก70อถึง200แล้วก็แพทย์จึงให้อินซูลินฉีดครับแม้ว่าใช้ยาแล้วมันยังควบคุมไม่อยู่จึงฉีดอินซูลินเพิ่มปี52น้ำตาลก็ขึ้นไปที่200เริ่มคุมไม่ได้อีกทีนะครับมีเสียงหริ่งในหูชาตามมือตามเท้าความดันก็สูงขึ้นครับปี5 4ครับน้ำตาลขึ้นไปถึง280นะฮะ ตาก็เริ่มพรม่ามัวมีการไปยิงเลเซอร์ที่ตานะครับ,แ,บและแพทย์เตือนว่าะจะต้องฟอกไตถ้าไม่ดูแลสโุขโภาพไม่ดีนะครับก็เริ่มใช้งานวิจัยของเราครับร่วมกับอินซูลินตอนต้นนะครับไม่นานครับเสียงหลิ่งในหูก็เบาลงม,มือชาก็น้อยลงนะครับ,รบน้ำตาลในเดือนมีนาปี55ก็เหลือ101นะครับ เท้าเริ่มหายชาความดันเริ่มลดลงแล้วก็ปริมาณอินซูลินเธอก็เริ่มลดลงใช้ลดลงได้หนึ่งปีต่อมาน้ำตาลอยู่ที่ร้อยสความดันเริ่มปกติในทำงานดีขึ้นแพทย์ก็ลดยาอินซูลินและขยายเวลานัดไปตรวจเบาหวานปีห้าเจ็ดเกืินกุมภาก็เปลี่ยนยาทานยาไม่ฉีดอินซูลินแล้ว ยาทานยาทานยาของหมอแทนนะฮะไตก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็หมอก็นัดตรวจจาก6เดือนเป็น8เดือน oh. นะปี58ทุกๆครั้งที่เข้าไปตรวจน้ำตาไม่ถึงร้อยเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกตินะครับอันนี้ก็เป็นอาการจากคนที่ค่อนข้างหนักต้องฉีดอินซูลินแล้วก็เบาหวานขึ้นตาแล้วปัจจุบันก็มีคุณภาพชีวิตเป็นปกติ จากการปรับระดับภูมิกันในร่างกายด้วยสมดุลด้วยอาหารที่เราทําให้คือาสารสกัดจากมักงคุดเงาดำตัวเหลือนงฝรั่งบบกครับ,รบซึ่งก็เท่ากับเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต้องใช้ยาครับต้องไปเดินทางไปหาหมอด้วยใช่ครับนะครับคุณกอเดมูซาเขามีเบาหวานมา22ปีนะครับเบาหวานมนีมีน้ำตาลถึง170มีความดันสูง ไตเสื่อมโรคกระเพาะอาหารเลยก็ต้องไปเปลี่ยนไปฉีดอินซูลินสาเหตุที่ต้องไปเปลี่ยนอินซูลินเพราะว่าไตเริ่มเสื่อมแล้วกินินเป็นถุงเลยอ่ะก็กินยามานานไตก็เริ่มมีปัญหาเพราะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นฉีดอินซูลินแทนก็ฉีดวันละสองครั้งต่อเนื่องมา4ปีครับก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของแอปโกนะครับคราวแรกก็ครั้งแรกแรกก็ร่วมกับฉีดอินซูลินด้วยก็รู้สึกว่าอาการ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นสดชื่นขึ้นพอใช้ต่อเนื่องไประยะหนึ่งน้ำตาลก็ลดลงเหลือ87หมอก็เลยลดการฉีดอินซูลินให้ด้วยบอกให้ลดการฉีดอินซูลินลงนะครับผ่านปริยะหนึ่งก็พบว่าแม้ว่าไม่ฉีดอินซูลินแล้วความดันความดันโลหิตก,ก็ไม่เพิ่มขึ้นไตก็ไม่เสื่อมเพาะอาหารดีขึ้นและระดับน้ำตาลก็ควบคุมได้นะครับปัจจุบันก,ก็ใช้งานวิจัยของเราแอปโก้นี่แหละอย่างต่อเนื่อง เพื่อควบคุมคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินซูลินแล้วด้วยไม่ต้องใช้แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช้ยาลดน้าตาลด้วยนะครับนั่นก็กแสดงว่าสามารถควบคุมระดับน้าตาลได้แล้วใช่ครับโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลน,นั่นเองซึ่งนั่นหมายความว่าสารต่างๆที่เราสามารถควบคุมระดับของมันได้อย่างสมดุลก็จะส่งผลทําให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นใช่ครับก็คือ มันไม่ทำํำร้ายตัวเราเองอะ่ะสารภูมิคุ้มกันที่มันมีเยอะเกินไปในบางคนมันทำร้ายตัวเราเองนะยังก็กรณีเบาหวานเป็นต้นนะครอโอเคครับคุณจันฉายภูนพ,พอกศิลน,นะครับเคยน้ําตาลขึ้นถึง300จนตาพร่ามัวนะครับแล้วก็ใช้ยาเบาหวานตั้งแต่นั้นมานะครับมีปัญหาความดันสูงร่วมด้วยแน่นอนมันมา,มา,ม,ามาพร้อมกับ ประอการเบาหวานนะครับ,รบพอเริ่มใช้งานวิจัยแอปโคปีเดือนตุลาปี53ร่วมกับยาของแพทย์นะครับน้ำตาลอยู่ที่184นะครับพอธันวาคมนะฮะจากเริ่มใช้เ,เริ่มใช้ตุลาธันวาก็เหลือย4 8สิกุมภาพจายปีต่อมาก็เหลือ101อนะแพทย์ก็ลดยาเบาหวานให้แล้วมีนาก็เหลือ87 แพทก็เห็นว่าควบคุมน้ําตาลได้แล้วก็ให้หยุดหยุดยาเบาหวานทั้งหมดเลยะะปัจจุบันนะครับก็มีน้ําตาลอยู่ที่80ความดัน 120, 120เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ใช้ยาเบาหวานแล้วนะครับมา4ปีแล้วครับครับนะฮะทุกอย่างปกติหมดนะครับนี่ก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิต ของผู้เวปยเบาหวานโดยการปรับระด,ดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของสมดุลด้วยการวิจัยของแอปโคเช่นกันครับแล้วในกรณีนี้ก็สามารถใช้อย่างต่อนเนื่องได้โดยที่มีผลข้างเคียงด้วยทีนี้เราก็จะบอกว่าถ้าใช้แล้วดีควบคุมได้แล้วก็อ,อาจจะลดลงได้ลองลดลงได้บ้างนะครับแต่ถ้าลดลงแล้วมันจะกลับมาใหม่ก็กลับไปใช้ใหม่ก็เหมือนเป็นอาหารอะ่ะไม่มีอะไรเป็นเป็นผลร้ายอยู่แล้วไม่มีครับอ่าฮ uh huh. ะครับแน่นอนซึ่งการยินยานี้นอกจากสองท่านแรกก็ยังมีอีกนะครับคุณธนวัฒ อาสวะพานุกูล,ล,กลนะมีเบาหวานแล้วก็น้ําตาลขึ้นถึง500ร้อนะฮะขึ้นถึง500แล้วอันนี้เป็น,ปน,นวิศวกรครับแล้วก็ทํางานอยู่ที่อินโดนีเซียครับหน้ามืดตอนที่ทํางานตอนขึ้นปืนก็ไปลงไอตรวจตวอไม่ร่วงลงมานี่เก่งแล้วนะนะครับก็เริ่ม,เร,มเริ่มยาจากแพทย์นะครับก็รู้สึกอ่อนเพลียตาพร่ามัวมือเท้าชาก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของแอปโคนะครับร่วงกว่ยาของแพทย์ก่อนนะครับ น้ำตาลก็เคยลดลงนะฮะลดจากเหลือร7 0แล้วก็เหลือร2 0ตามลำดับใน3เดือนนะครับหลังจากใช้ต่อเนื่อง7เดือนระดับน้ำตาลยวดอยู่ที่บวกลบ100ร้อยนะครับอาการอ่อนเพลียก็หายไปตาพร่ามัวก็หายไปคุณภาพชีวิตดีขึ้น<ฮ>แะ้รู้สึกรู้สึกเบอกว่ารู้สึกเหมือนเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึง่งนี่โชคดีนะที่ตาไม่บอดนะครับถ้าใช้ต่อเนื่องไปไม่ได้มา ไม,ไม่ได้รีบดูแลรักษาก็มีสิวข่้นตาครับอ,อันนี้ก็เป็นวิธีการที่งานวิจัยของแอปโก้ปรับระดับปุมกันในร่างกายลดอาการเบาหวานซึ่งดูแกยังหนุ่มยังแน่นนะใช่ครับตอนมาทีครับตอนมาที่ที่ให้เราสัมภาษณ์ยังหนุ่มออแน่นแต่เราไม่เห็นสภาพตอนที่เขาห้าสิบห้าร้อยนะเออโอ,อ,อ,อ้ตอนนั้นไม่เห็นแล้วอตอนนั้นคงดูโซมน่าดูเลยนะฮะผู้ที่เคยมีปัญหาเบาหวานแล้วก็สามารถแก้ไขอาการ เป็นปกตินั้นโดยการปรับปรุ่มกันในร่างกายให้สมดุลก็มีมากมายนะครับผมว่ามีเป็นร้อยนะครับท่านก็สามารถดูคําสัมภาษณ์ของท่านเหล่านี้ได้นะจากเว็บไซต์บิมร้ o ยคอมครับ